สวัสดีครับแอ๋วนุรถบ้าน นี่เมื่อนี้มาพบพ้อกันย่ำแดดร่มล่มตกคือเก่าเช่นเดิมครับ มาฝากมาตอนพี่น้องด้วยรถขนเงินขนทองเข้าบ้านนี่สำหรับท่านที่สนใจ หารถขนเงินขนทองเข้าบ้านเมื่อนี้ครับมีมาฝากหลายคันครับ แต่ว่ามีพิเศษครับ ให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากัน ตามเบิ่งครับผม นี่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 ครับนี่ เมื่อนี้มีอีซูซุมาสามคันเลย มีน้องมีอ้ายครับ แล้วก็มีอ้ายอีก <laughs> มีน้องน้องน้องกับอ้ายนี่ครับมาฝากมาตอนท่านผู้ชมได้พิจารณากันนะครับสำหรับรถกระบะอีซูซุเมื่อนี้มีสามรุ่นสามสไตล์ครับ เริ่มต้นตั้ง ที เอฟ อาร์ นี่ครับคันนี้ห้าหมื่นเก้าพันบาท พร้อมใช้นะครับ ตัวนี้เครื่องเครื่องดีเกียร์ดีนี่แล้วก็ทรงสวยอีกตั้งหากครับห้าหมื่นเก้าแต่ว่าสีฝากระโปรงบ่สวยเด้อฝากระโปรงมีรอยแรแอนนี่ครับนี่มีร่องรอยครับนี่สีบ่สวยนี่ครับแล้วก็นี่ครับอีกคันที่สอง Isuzu D-Max ตัวนี้เป็นเครื่องไดเรกนะครับปี สองพันห้า กันชนบ่สวยนี่เปลี่ยนให้ใหม่นะครับอันนี้กันชนจะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับนี่กำลังสร้างเห็ดอยู่ครับกำลังเอามาติดตั้งให้มีไฟตัดหมอกพร้อมเรียบร้อยครับมีจุดนี่ครับนี่ให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันคันนี้ก็แอร์เย็นพวงมาลัย power หน้านี่บ่สวยเดี๋ยวเฮ็ดให้ใหม่ครับภาษีหกเก้านะครับภาษีหกเก้านี่ครับนี่สี่ประตูนะครับสำหรับท่านที่มองหารถนั่งรถครอบครัวนี่อีกคันครับสายลุยไฮแลนเดอร์ครับตัวนี้ปีศูนย์แปดนะครับข้าวหลามตัดแต่ว่าสีฝากระโปรงกับสีหลังคาบ่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับนี่ครับสีก็โอเคนะครับนี่เอาแล้วนี่สำหรับท่านที่มองหารถที่ว่าบ่ต้องไปเก็บงานเก็บหน้าเก็บหลังครับเอาไปพร้อมๆใส่กันเลยราคานี่ก็เดี๋ยวเปิดให้ท่านผู้ชมพิจารณากันไปพร้อมเริ่มต้นขั้นแรกก็คือ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท ครับขั้นที่สองนี่ เก้าหมื่นแปดพัน บาทครับอันนี้เก็บงานให้พร้อมทุกอย่างเรียบร้อยหมดทุกแนวครับนี่อันนี้ขั้นที่สามสี่เอ่อ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทรถปีศูนย์แปดรถมือเดียวนะครับรถสามคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงคันที่สองนี่ก็เป็นรถใส่มือเดียวครับมือเดียวป้ายแดงเลยครับแต่ว่าไม่หลายจักหน่อยส่วนคันนี้นี่มือเดียวป้ายแดงครับตั้งแต่ออกสีกระดาษมาเลยเป็นรถบ้านนะครับราคานี่ก็ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับนี่ให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาดอกยางดีๆครับนี่สวดทรงองค์เอวหนาไส้นะครับเอาไปที่ละขั้นรายละเอียดไปที่ละอย่างเมื่อนี้นำมาสามขั้นให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันก่อนสำหรับขั้นแรกเริ่มต้นกับขอพึ่งขอไข่หนึ่งสี่หนึ่งเก้าขอนแก่นครับภาษีหกเก้านะครับเอกสารพร้อมโอนกันเลยตัวนี้สมบูรณ์แบบครับครบทุกอย่างฟืนไฟออกสู่แนวพร้อมวิ่งทั่วไทยพร้อมใช้งานทั่วประเทศนี่ครับนี่ลูกค้า เอฟ ซี อยู่ทางไหนสนใจขับส่งได้ครับมีบริการส่งถึงหน้าบ้านแต่ว่ามีค่าส่งอยู่เด้อบ่ได้ส่งฟรีนะครับราคาอยู่ที่ ห หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับนี่ราคานี่พร้อมโอนนะครับเอกสารครบพร้อมโอนเลยนี่เอาพาท่านผู้ชมยางเบิ่งซะก่อนเดี๋ยวมาสติดสตาร์ทเครื่องให้เบิ่งเบิ่งกันไปใกล้ๆชมช่วงล่างเพิ่นนี่สวยครับคัดซีหนาๆครับนี่คัดซีหนาใส่งานมือเดียวครับอาจจะมีตำหนิอยู่ตรงนี้ครับนี่ตรงไฟเลี้ยวมีแตกนิดๆนะครับนี่แล้วก็ฝากระโปรงมีรอยแดดเลี่ยนะครับ รอยซีดจากแดดนะครับนี่แล้วก็หลังคาครับนี่แต่ว่าใส่งานดีครับเครื่องดีไม่มีไฟโชว์ครับนี่ช่วงล่างสวยเอาเปิดให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อนภายในเบาะบ่ขาดนะครับกระจกขึ้นลงด้วยไฟฟ้ากุญแจรีโมทพวงมาลัย power เกียร์ธรรมดาหน้าจอ Android อีกต่างหากครับนี่ภายในสะอาดนะครับไม่มีขาดนะครับเบาะไม่ขาด นี่เอาเบื้องด้านแคปครับสวยๆเลยสีผิวเพิ่นโอเคครับสำหรับท่านที่มองหารถกระบะรถใส่งานลุยๆแบบบ่ต้องว่าเอาไปเก็บนั่นเติมนี่จ่ายเทียเดียวจบเลยครับบ่ต้องจ่ายดูเบิ้งเม็ดอาร์เคินครับนี่เดี๋ยวแกะให้เบิ้งก่อนครับนี่ นี่ครับ เดิมๆนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆตัวนี้ประกันไอ้ตัวนี้ warranty ได้ว่ารถไม่เคยชนหนักตำข้างตำหน้าตำหลังมาแน่นอนเบิ้งช่วงล่างเพิ่นครับเบิ้งทั้งใต้ท้องเพิ่น แบบนี้ นี่ซ่องเบิ้งคัดซี่ครับผม นี่คัดซี เดี๋ยวได้เอียงกล้องจักหน่อยครับ อืม คัดซีสวยมากนะครับคัดซีสวยทั้งเส้นนะครับมีบันไดข้างจากโรงงานนี่เอาเบิ้งนี่ครับรถบ่ทันได้ล่างครับเกียร์ขี้ตมบกลอกแรกๆอยู่ครับนี่เนี่ยครับด้านหนังนี่ด้านข้างฝั่งขวามือนะครับเดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องให้ท่านผู้ชมได้เบิ้งได้ฟังกันไปพร้อมนี่ครับนี่ด้านท้ายสวยนะครับด้านท้ายนี่ก็โอเค เบิ้งฝาท้ายครับนี่กระบะเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คยังอยู่เหมือนเดิมไม่มีสนิมนะครับนี่คันนี้บอกเลยว่าสมบูรณ์อ่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ว่าซั่นนี่ดอกยางก็ยังใส่งานอีกยาวๆครับผม แต่ว่าบ่มีล้ออะไรเด้อ ล้ออะไรไม่มี นี่ครับนี่ล้ออะไรบ่มีมานะครับ เออเพิ่นถอดไปใส่ท่านอื่นในผู้ล้ออะไรก็ได้นี่ อันนี้คันนี้เบรก เอ บี เอส นี่เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ ดี ดี ไอ i-Tech เพิ่นว่า <laughs> นี่สำหรับท่านที่มองหารถใช้งานลุยๆนะครับเพราะว่าผมก็ไปลุยซุมือบางทีตมรถนี่โอกโลกเอกเลกครับดอกยางใหญ่ๆหนาๆสีเลยครับนี่ช่วงล่างสวยครับคัดซี่งามบ่มีดังอีดอีดแอดแอดครับแต่ว่าสีรอบคันก็มีรอยอยู่เด้อ มีรอยการการใช้งานครับมีมีรอยอยู่ครับนี่ให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันเบิ่งครับมีร่องรอยการเฮ็ดสีอยู่ข้างประตูซ้ายครับมีนิดนึงครับผมนอกนั้นปกติทุกอย่างครับเป็นรถใช้งานอยู่มือเดียวครับมือเดียวป้ายแดงนี่ครับนี่รถบ่ช้ำนะครับรถสวยนะครับรถไม่ช้ำภายในก็โอเคครับผมนี่สำหรับท่านที่มองหารถกระบะ Isuzu D-Max Highlander ปี สองพันแปด Gold Series นี่ครับนี่เบิ่งช่วงล่างเพิ่นโอ้สวยครับคัสซีสวยนะครับคันนี้บอกเลยว่าได้ไปคุ้มครับนี่ราคาเปิดเพียง หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เอาฟังเสียงเครื่องล่อๆครับฟังเสียงเครื่องเบิ่งก่อน นี่ มาสตาร์ทให้เบิ่งพร้อมครับท่านครับนี่หน้าปัดนะครับ นี่หน้าปัดเปิดแอร์ด้วยเย็นช่วยๆเลยครับ นี่ครับนี่ไมล์อยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพันสี่สิบแปด กิโล ไม่นะครับครับถือปีละหมื่นกว่าโลครับอายุประมาณสิบเจ็ดปีสำหรับรถคันนี้จอ Android มีนะครับแอร์ บอกเลยว่าแอร์เย็นครับแอร์เย็นแอร์หนาวนะครับนี่ แอร์ครับครบทุกอย่างนะครับเครื่องเสียงมีครบพวงมาลัยถ้าไปฟังห้องเครื่องก่อนครับ อืมเปิดฝากระโปรงเบื้องก่อนกระจกไฟฟ้านี่ครับขึ้นลงไฟฟ้านะครับกระจก นี่ครับเบื้องด้านนู้นครับ กระจกขึ้นลงด้วยไฟฟ้านะครับ เปิดปิดสบายครับนี่เอาฟังเสียงกันก่อนครับให้ท่านผู้ชมเบิง รถเครื่องยนต์ สองพันห้า ดี ดี ไอ นี่ ขออนุญาตนะครับ ปึ๊บ นี่นี่ห้องเครื่องครับนี่ห้องเครื่อง นี่ เอาก่อนอื่นเลยเบิ้งน้ำก่อนครับ เปิดน้ำดูก่อนนี่เบิ้งน้ำเบิ้งน้ำ ครับนี่ นี่ครับน้ำไม่ดันเบิ้งอันที่สองดูก่อนครับนี่ ไม่มีควันนะครับ ไม่ควันไม่ไอ นี่เปิดให้เบิ้งเลยครับ รถบ่ควันน้ำบ่ดันหนาว เสียงเครื่องก็โอเค ฟังเสียงแอร์ครับ แอร์ตัดทำงานแอร์เย็นเพลงเพราะ นี่นะครับ สำหรับท่านที่มองหารถใช้งานท่านที่มองหารถเข้าฮั้วเข้าสวน รถขนเงินขนทองเข้าบ้านเอาไปใช้งานในชีวิตประจำวัน รถบ่ต้องเพิ่มไปเติมอีหยังครับเอกสารพร้อมๆปีหกเก้าอันนี้คันนี้พร้อมโอนนะครับโอนให้เลยพร้อมโอนราคาพิเศษครับนี่เอาว่าแล้วกับผ่านไปขั้นที่สองครับนี่ขั้นแรกส่งโดนจักหน่อยเพราะว่ารายละเอียดอยากให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันสักก่อนครับเมื่อนี้ไปพร้อมกันเลยครับรถสามคัน นี่สำหรับท่านที่มองหารถเข้าฮั้วเข้าสวนรถไปลุยๆทางช่องแอลนูรถรถมือเดียวป้ายแดงครับใส่มาให้ท่านผู้ชมพิจารณาคันนี้คือกันครับนี่เช่นเดิมครับนี่คันเช่นกันนะครับเอาคันนี้อาจจะลงไปแล้วแต่ว่าราคาบ่บ่ทันได้ทั่วครับเมื่อนี้เปิดราคาชัดเจนเลยเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ นี่ราคาให้ชัดเจนเลยนะครับนี่อันนี้เป็นเครื่อง Direct นะครับเครื่อง Direct สองพันห้าร้อย เทอร์โบ ปั๊มสายครับท่านปั๊มสายประหยัดน้ำมันสำหรับท่านที่มองหานี่เบิ้งแผ่นเพจเดิมๆครับแผ่นเพจเดิมๆอ่านี่หน้าตาโอเคครับแต่ว่ากันชนนี่เปลี่ยนให้นะครับเปลี่ยนให้นะครับกันชนนี่ฝากระโปรงเดิมๆครับรถคันนี้ใช้งานมาเลขไม่อยากหลายจักหน่อยแต่ว่าหังใส่อยู่มือเดียวครับนี่เบิ้งช่วงล่างเพิ่นเด้อช่วงล่างสวยๆครับใสๆเลยนี่ช่วงล่างครับนี่มาเบิ้งคัดซี่ก่อนครับ เปิดคัดซีให้ท่านผู้ชมดูก่อน นี่คัดซี่สวยๆนะครับ สวยทั้งเส้นนะครับคัดซี คัดซี่สวยๆ สำหรับท่านที่มองหารถไปส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียนครับรถก็กระบะสี่ประตู นี่ครับ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวกระจกขึ้นลงด้วยไฟฟ้าครับพาท่านผู้ชมเบิงรถคันนี้วารันตีให้เลยว่ารถไม่เคยถูกชนข้างตำหนักมาแท้แน่นอนเบิงเม็ดอาร์คเป็นเดิมๆครับเม็ดอาร์คเดิมๆนี่ครับนี่เม็ดอาร์คเดิมๆเด้อ ประตูหลังประตูข้างประตูหน้าเม็ดอาร์คเดิมๆเลยกระจกขึ้นลงด้วยไฟฟ้าทั้งสี่บานนี่ครับนี่ช่วงล่างคัดซี่ครับนี่ คัดซี่สวยๆนะครับนี่พ่นกันสนิมเก็บงานให้ด้วยครับมีพ่นให้พร้อมนะครับเนี่ยมีตำหนิไฟท้ายแตกนิดนึงตัวนี้ครับนี่เอาเดี๋ยวเอามาเปิดฝาท้ายให้เบิ้งครับ นี่ฝาท้าย รอยเม็ดอาร์คยังคือเก่าครับเดิมๆนะครับรอยเม็ดอาร์คเหลือเดิมๆเลยนี่ก็ท่านนี่ครับนี่เม็ดอาร์คนะครับ ยังคือเก่าครับให้ท่านผู้ชมได้เห็นกระบะแม็กไลเนอร์มีรอยขาดจักหน่อยนั่นปิด เบิ้งทั้งใต้ท้องคุณดูบัตรนี่บ่มีรอยอะไรล้ออะไรไม่มีเหมือนเดิมครับนี่เอาสำหรับท่านที่มองหารถใส่งานรถลุยๆรถที่ว่าเอาไปเขาหัวเขาสวนไปขนเงินขนทองเข้าบ้านไปส่งคนงานหรือว่าเขาจะเอาไปใส่ในชีวิตประจำวันครับไปส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียนนี่รถคันนี้บอกเลยตอบโจทย์ครับผมมาประหยัดน้ำมันเครื่องใหญ่เครื่องยนต์ไดเรกดูแลง่าย นี่ครับ นี่กระจกขึ้นลงด้วยไฟฟ้าเบาะไม่ขาดนะครับ ภายในก็โอเคอยู่เด้อสำหรับรถคันนี้ครับนี่ส่วนแอร์ก็เก็บงานให้แอร์เย็นนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะพวงมาลัย power แล้วก็เปลี่ยนหน้ากันชนให้ด้วย ตัวนี้ครับราคาเพียง เก้าหมื่นแปดพัน บาทครับได้ Isuzu D-Max ปีศูนย์ห้าเครื่องยนต์ Direct เครื่องที่มันว่าประหยัดอึดถึกทนครับเอามาฟังเสียงจักหน่อยครับผมนี่ครับ เดี๋ยวเปิดให้เบิ่งก่อนคันนี้ไม่อยากหลายจักหน่อยนะครับ อ้าว นี่ครับเสียง นี่ เบิ่งไม่เบิ่งไม่ครับเบิ่งบ่มีไฟโชว์ครับสวยดีดีครับเครื่องเสียงมีเดี๋ยวเปิดให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อนครับ นะครับ นี่เบิ่งกระจกหน้ากระจกขึ้นลงด้วยไฟฟ้านะครับกระจกขึ้นลงด้วยไฟฟ้า นี่ครับ อืม ครับ นี่เซ็นทรัลร็อกนะครับเซ็นทรัลร็อกนี่ ไม่อยู่ที่ห้าแสนครับนี่ห้าแสนกว่าห้าแสนสี่หมื่นว่าสั่นไม่โอ้ใส่งานนี่คักเติบรถคันนี้ครับนี่ใส่งานมายี่สิบสองปียี่สิบสามปี โอ้ใส่งานหลายครับตัวนี้เอาให้ท่านผู้ชมเอาไปใส่กันอีกครับนี่เครื่องดีเกียร์ดีเกียร์ไม่สั่นนะครับเกียร์บ่สั่นบ่ค้อนเปิดแอร์เบิ่งก่อน ครับ นี่ครับแอร์นะครับแอร์ นี่ครับ อืม นี่เปิดแอร์เนี่ยนะครับนี่เปิดแอร์ครับแอร์เย็นนะครับแอร์เย็นปิดไว้ก่อนสิต้องให้เบิ่งเสียงพวงมาลัย power นะ ครับ เอาฟังเสียงแล้วครับนี่เพื่อปิดประตูไม่สุดนะครับ ประตูบ่สุดงามๆเลยสำหรับท่านที่มองหารถใส่งานรถเข้าหัวเข้าสวนรถไปส่งลูกหลานไปโรงเรียนเอากันรับแรกครับเฮาเบิ่งน้ำก่อน ดูน้ำก่อนครับ นี่น้ำวนดีนะครับนี่ น้ำไม่ดันน้ำวนดีอันดับที่สอง ถ้าเบิ่งเครื่องครับนี่เบิ่งดู ไอ้ไว้สูควันครับนี่ไม่ควันนะครับนี่เครื่องไม่ควันบอกเลยว่าเครื่องดีเครื่องบ่ควันเด้อ อ่า นี่เครื่องไม่ควันน้ำไม่ดันนะน้ำดีเครื่องดี เสียงกระเพาะอีกต่างหากครับ ฟังเสียงครับ ผ้ากันร้อนยังอยู่ครับมีแผ่นเพจเดิมๆครับเอกสารพร้อมนะครับนี่สำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการ รถราคา เก้าหมื่นแปดพัน บาทภาษาเอ่อภาษีล้นล้นปีหกเก้า ครับเมื่อนี้เอกสารพร้อมครับนี่ครับนี่ให้ท่านผู้ชมได้เอาไปใส่จับจองเป็นเจ้าของไปใส่งานกันเลยติดสตาร์ทบึ้มๆครับ ตัวนี้แทบจะไม่ได้เก็บงานอะไรเลยน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้แล้วตัวนี้น้ำมัน power ตัวนี้ก็เปลี่ยนให้แล้วครับนี่สำหรับท่านที่มองหารถไปใส่งานเด้อ นี่ครับนี่ Isuzu D-Max ปีศูนย์ห้าตัวสี่ประตูเครื่อง Direct นะครับบ่แม่นเครื่องคอมเด้อเครื่อง Direct คันนี้ได้ไปนี่บอกเลยว่าคุ้มมากสำหรับรถกระบะคันนี้สี่ประตูครับเอาอีกคันครับบานี้น้องเล็กสุดครับนี่โอพีไงสุดเพิ่นว่า Isuzu tfr คันนี้ก็ พร้อมใส่นะครับ นี่คันนี้น่าใช้นะครับทรงสวยพร้อมไฟตาบ่แม่นของเพิ่นครับพวงมาลัยเปลี่ยนมาใหม่สีข้างประตูซ้าย เป็นด่างเป็นด่างบ่ค่อยงามครับแต่ว่าทรงดีครับนี่วิ่งดีมากคันนี้ประหยัดน้ำมันครับนี่ประหยัดน้ำมันมากเลยนี่นะครับสำหรับรถคันนี้ขายเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ คัสซีสวยช่วงล่างแน่น ไฟออกทุกจุดนะครับบ่ต้องไปแต่งเติมเติมไฟอีกอันนี้ครับสำหรับรถกระบะคันนี้เด้อครับนี่เบรกเบิกเฮ็ดมาเรียบร้อยครับ ทุกอย่างโอเค ออปชั่นเต็มเลยครับนี่ นี่นะครับพวงมาลัย power ยังบ่ได้ติดให้ครับ มีชุด power ให้พร้อมครับนี่พร้อมติดตั้ง แต่ว่าตามรถคันนี้บ่ได้มี power มาเด้อครับนี่เบิ่งช่วงล่างเพิ่นสวยครับ ช่วงล่างสวยนะครับนี่รถคันนี้ผมใส่งานผมบ่ได้ ล่างครับบ่ได้ล่างแล่นดี แล่นดีครับคันนี้ครับนี่ เอานี่ครับภายในเพิ่นเอา เดี๋ยวครับเปิดประตู นี่ครับก็จะประมาณนี้พวงมาลัยเปลี่ยนเป็นของดากอนครับ อ่าของพวงมาลัยดากอนตัวนี้นะครับนี่เอาให้ท่านผู้ชมเบิงเปิดฝากระโปรงให้เบิงก่อนครับนี่เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบหก กิโลครับเลขไมล์เด้อรถคันนี้เข็มไมล์ยังขึ้นครับนี่สตาร์ทก่อนแต่ว่าเข็มรอบวัดเครื่องนั่นโอ้โหขึ้นว่าถ้าเปิดไฟนี่ ไปฮอด สองพัน หุ่น <laughs> เออนี่ นะ เปิดฝากระโปรงให้ดูก่อนภายในครับ สำหรับภายในก็โอเคสวยนะครับไม่ขาดไม่แหว่งเบาะก็มีที่หุ้มให้ด้วย นี่ครับนี่เบาะหลัง นี่ครับเป็นประมาณนี้ครับเอกสารพร้อมโอนรถคันนี้เด้อ เอกสารพร้อมโอนแอร์มีบ่ แอร์นี่ต้องเช็คนะครับ อืม รถคันนี้ต้องไปเช็คแอร์จักหน่อยครับผม อืม แต่ว่าเปิดคือเย็นอยู่ล่ะ เย็นอยู่นะครับ อืม ได้อยู่ได้อยู่นะครับตัวนี้ได้อยู่โอ้เปิดน้ำยายังติดเสยอ่ะ เออเย็นนะครับแอร์ยังได้อยู่นะครับ อืมเอายังไปไล่เบิ่งอีกที่หนึ่ง เออสำหรับเครื่องดีเกียร์ดีเบิ่งเครื่องก่อนครับบัดนี้ กระจกเหมือนขึ้นลงด้วยมือ <laughs> มอนไฟฟ้าเด้อ ครับคันนี้บอกเลยว่าสวยแล้วก็พร้อมใช้ราคาบ่แข็งบ่แรงครับ นี่ครับ ฟังเสียงเครื่อง นี่ ฟังเสียงเครื่องมีชุดพวงมาลัย power ให้นะครับ เป็นชุดไปติดตั้งได้ครับผมอันนี้ฟังเครื่องครับ เครื่องไม่ไอนะครับ อันนี้เครื่องไม่ไอ ฟังเสียงเครื่องเพิ่นดีดี เบิ่งน้ำครับ น้ำไม่ดันนะครับ น้ำวนดีครับ สติกเกอร์ยังคือเก่า คันนี้แผ่นเพจเหมือนเดิมครับ เอาเดี๋ยวขออนุญาตปิดเครื่องครับเพราะว่าบ่ค่อยได้ยินเสียง อึบ รถคันนี้เป็นรถใช้งานมามือเดียวป้ายแดงนะครับ อ่าได้มามือนี้ได้มาสามคันครับเป็นรถที่ผ่านการใช้งานมาเจ้าของเพียงคนเดียวนะครับมาให้ฝากให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากัน อ่าสำหรับรถราคาคันนี้ห้าหมื่นเก้าพันนะครับห้าหมื่นเก้าพันมีชุดพวงมาลัย power แถมให้พร้อม แต่ติดเอาเด้อนี่ขายกันแบบนี้ให้เบิ้งให้ตามสภาพเลยครับเอกสารพร้อมเล่มพร้อม <coughs> นี่ครับ สำหรับท่านที่หารถสวยๆรถใช้งาน แบบชนิดว่าเอาไปเพิ่มไปเติมหน่อยๆแต่ว่าท่านที่มักเพิ่มเติมหลายก็มีนะครับราคานี่ มามาเบิ้งสามหมื่นเก้าก่อน นี่ครับมิตซูบิชิ แอล สองร้อย สตราด้า นี่คันนี้ก็สามหมื่นเก้าพันนะครับเครื่องดีไม่ไอไม่ควันล้อแม็กอีกตั้งหาก อันนี้เราก็ต้องไปเก็บไปเฮ็ดงานเอาเด้อเพราะว่าขายตามสภาพครับรถยังไม่ได้ผ่านการเก็บงานรถคันนี้นะครับขาย สามหมื่นเก้าพัน แล้วก็ไททันนี่มิตซูบิชิไททัน คันนี้ก็ขาย สามหมื่นเก้าพัน นะครับนี่คันนี้ก็เป็นรถที่ยังไม่ผ่านการเก็บงานคือกันครับเป็นรถบ้านแท้ๆเพิ่นเอามาขายกันให้มาจากบ้านบ้านเลยครับก็ขายกันบ่แพงบ่แรงสำหรับท่านที่งบหน่อยเอาไปขนเงินขนทองเข้าบ้านเนาะหรือว่าท่านที่งบหลายแต่ว่าอยากซื้อหน่อยนี่ครับนี่เมื่อนี้มีให้เลือกนะครับแล้วก็อีกคันหนึ่งตัวนี้ก็เป็น Isuzu tfr แต่ว่าคันนี้ต้องคลัตช์คลัตช์บ่มีเอ่อต้องไปซ่อมคลัตช์เอานะครับแผ่นคลัตช์หมดนี่คันนี้ก็อยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับคันนี้ภายในบ่สวยเด้อบอกไว้ก่อนครับคันนี้ สามหมื่นเก้าพัน ครับ นี่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนี่ครับนี่สำหรับคันนี้เด้อครับมาสด้าครับนี่บ่ได้ติดเครื่องให้เบิ่งครับเป็นรถขายตามสภาพสำหรับท่านที่หารถไปใส่ตัวนี้เครื่องมังกรดำเครื่องดีครับเครื่องดีไม่ไอไม่ควรเครื่องมังกรดำเกียร์ตรงเพิ่นเอิ้นเป็นรุ่นเกียร์ตรงนะครับนี่ส่วนรถคันนี้บ่บ่ได้ขายครับคันนี้เออจอดไว้ประดับบารมีเพิ่นว่า <laughs> นี่ เอามีซ้ำนี่ครับมาฝากมาตอนท่านผู้ชมครับสำหรับท่านที่รับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆครับอ่าสำหรับท่านที่รับชมรับเบิงพิจารณาเนาะเพื่ออยากได้สนใจเอารถคันใดไปใส่กะกริ้งกลางเข้ามาโทรหาได้ตามเบอร์โทรที่โชว์ขึ้นหน้าจอแล้วอย่าลืมอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอลนุรถบ้านนี่เอารถตั้งจอดจอดอยู่ที่บ้านงูจงอางบ้านโคกสง่าข้างเวทีโชว์งูเด้อนี่ครับนี่เอาติดต่อเข้ามากันได้ครับขอบคุณขอบคุณหลายๆครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ